สวัสดีค่ะเอ๋นะคะ วันนี้เอ๋มาอัปเดตที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้คือแปลง 200 ตารางวาเหลืออยู่ 1 แปลงนะคะ แล้วก็ 1 ไร่นะคะ 1 ไร่เหลืออยู่ 2 แปลง แล้วก็ 250 ตารางวาเหลืออีก 1 แปลงนะคะ เหลืออยู่ 3 แปลงเท่านั้นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เหลือ 4 แปลงนะคะ ก็คือท่านไหนที่มองหาที่ดินขนาด 200 ตารางวา แล้วก็ 1 ไร่ เอ๋อยากให้รีบมาดูได้เลยนะคะ เพราะว่าแปลงด้านหน้าทางนี้ค่ะ ลูกค้าจองหมดแล้วนะคะ และแปลงนี้ก็เป็นแปลงที่ว่าวิวภูเขารอบ 360 องศาเหมือนกัน แล้วก็แถมล้อมรั้วสวยๆแบบนี้ให้ด้วย อากาศดีวิวสวย แล้วก็ดินดีมากๆ เห็นตามนี้เลยนะคะ เห็นตามที่หญ้าขึ้นเลยนะคะ นี่คือสภาพของความดินดีนะคะ ก็คือเรียกว่าจากที่ดินเรียบๆ ตอนนี้คือเต็มไปด้วยหญ้านะคะ เต็มไปด้วยหญ้าเลยนะคะ อยู่เนี่ยค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากเนี่ยค่ะ คือแปลงที่ว่างนะคะ คือแปลง 200 ตารางวาแปลงนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย แปลงที่ว่าง แล้วก็ 1 ไร่นะคะ 1 ไร่ที่อยู่ด้านนี้ แล้วก็ด้านข้างทางด้านนู้นนะคะ แปลงที่ว่างนะคะ แปลง 1 ไร่ แล้วก็เหลือ 250 ตารางวาอีก 1 แปลง ก็คือเท่ากับว่าที่ว่างอยู่เนี่ย เหลืออยู่ 4 แปลงเท่านั้น ก็คือ 1 ไร่ 2 แล้วก็ 200 แล้วก็ 250 นะคะ ราคา 200 ตารางวา ราคาอยู่ที่ 239,000 บาท แล้วก็ 1 ไร่ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้ามาดู 1 ไร่ตอนนี้นะคะ คือเอกก็มีโปรลดให้นะคะ ลดให้เหลืออยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ คือลดให้ 40,000 เลยนะตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่มองหาที่ดินขนาด 1 ไร่ แปลง 1 ไร่ก็จะเป็นแปลงนี้เลยนะคะ ขนาด 1 ไร่ เหลืออยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะ แล้วก็น้ำไฟเอมีให้พร้อมนะคะ ก็คือน้ำมีแล้วก็เหลือไฟฟ้า ก็มาตั้งเสาเดินสายให้ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน อยู่เขตติดต่อระหว่างอำเภอเลาขวัญแล้วก็อำเภออู่ทองนะคะ นัดดูที่จริงได้ทุกวันเลยนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ นัดดูที่ดินและจองแล้วมาปลูกบ้านทำสวนได้เลยนะคะ